ปรับปรุงแค่ช่วงล่าง เครื่องไม่ได้ทำนะครับ เกียร์ไม่ได้ทำช่วงล่างล้วนๆโช้คสปริง แล้วก็Z-Link รุ่น ball joint ครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าให้โจทย์มาว่าอยากได้ความนุ่มนวลที่เพิ่มขึ้นครับลดอาการดีดอาการเด้งนะครับ นั่งนั่งแบบคนโดยสารนั่งแล้วสะดวกสบายครับ มั่นใจแล้วรู้สึกว่าอยากเข้าโค้งดี เก็บรอยต่อดีจ้ำคอสะพานจ้ำเนินดี แต่ก็ไม่เอาแบบแข็งหรือหนึบจนเกินไปจนเสียความกระด้างเป็นแบบเสียความนุ่มนวลจนกระด้างครับ เราเลยจัดเซตนี้ให้เพราะว่าคุณลูกค้านะครับเป็นผู้หญิงด้วยเป็นสุภาพสตรี เราจัดอะไรบ้างอ่ะเรามาชมกันครับ สำหรับเซตนี้นะครับที่เราเลือกนะครับ ชุดแรกเลยก็คือเป็นตัวโช้คอัพนะครับโช้คอัพเราเลือกตัว YS ครับตัวนี้เป็นตัว Z Series Z Series นะครับถ้าคนที่รู้หรืออยู่ในตลาดโช้คจะรู้ว่าตัวนี้ค่อนข้างให้ความเนียนคำว่าเนียนคือตัวนี้ปรับ rebound 30 ระดับครับถ้าใครชอบความเนียนตัวนี้ผมแนะนำเลย ก็สี่ต้นหน้าหลังครับ แน่นอนครับถ้าต้องการลดอาการดีดอาการแบบเด้งมากๆตัวสปริงครับสปริงนะครับเราเลือกกันเป็นของ Mono S นะครับซึ่งสปริงตัวนี้นะครับจะให้ความนุ่มนวลมากกว่าสปริงเดิม สีส้มๆประมาณนี้ ก็ สี่ต้นหน้าหลังเช่นกันครับก็คือ 1 2 3 4 แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยครับ อยากปรับนิ่มต้องนิ่มได้ตัว Z-Link ครับของเรา Z-Link จาก S.T.B Power ครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัว ball joint สีดำแบบเชื่อม อันนี้ก็เป็นหัว ball joint นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ เราจะเอามาเข้ามาอยู่ในคันนี้เลยครับ Fortuner ตัว GR อยากจะบอกว่าคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมแอบให้ดูอะไรนิดนึง เอ้ย ยังป้ายแดงอยู่เลยครับ ลูกค้าเพิ่งออกรถมาเลย แล้วก็วันนี้บอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วขับไปวันกว่าๆมาปรึกษาเราก็เลยวันนี้ให้เราจัดเซตให้ลูกค้าไม่ได้เลือกด้วยนะครับ บอกว่าร้านคิดว่าประมาณไหนที่ดีกับเขาเหมาะกับเขาจัดมาเลย ก็เลยผมจัดชุดนี้ให้ เสร็จแล้วเป็นไง แล้วติดตั้งแล้วออกมาหน้าตาไง เดี๋ยวเราพามาชมทีละรายการเลยครับ อันนี้เราจะเป็นการทดสอบนะครับก่อนการติดตั้ง ซึ่งตัวนี้นะครับเป็น Toyota Fortuner นะครับตัว GR เอาง่ายคือก็ท็อปสุดในรุ่น Fortuner ณปัจจุบันนะครับคันนี้ไมล์115 กิโลนะครับนี่115 กิโล ลูกค้าเพิ่งออกรถได้ประมาณ 2 วันครับ แล้วพบว่ามีอาการที่ไม่ค่อยชอบ มีอาการโยน มีอาการโคลงอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งลูกค้าเขาใช้รถเตี้ยมาก่อน ใช้รถเก๋งมาก่อนครับ แต่แล้วมาเปลี่ยนเป็นรถกลุ่มนี้ ซึ่งไม่เคยใช้มาก่อนเลย ก็พบอาการนู่นนี่นั่นที่เขาไม่ชอบนะครับ แล้วก็ลูกค้าเป็นผู้หญิงด้วย เขาต้องการความนุ่มนวลครับ วันนี้เลยให้เราจัดช่วงล่างให้ใหม่ ให้เราแนะนำให้หมดเลยครับ อันนี้เราจะเป็นการทดสอบก่อนการขับนะครับ ใครที่มีแผนจะซื้อตัวนี้อยู่นะครับ แล้วอยากรู้ว่า feeling เป็นยังไง อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองไปพร้อมกันครับ ก็ feeling ทั่วไปนะครับ ก็คล้ายๆกับ Fortuner ทั่วไป แต่ว่ามันจะมีความจะบอกว่าไงเดี๋ยวมันมีความผมว่ามันกระชับขึ้นกว่าตัวโฉมปัจจุบันนะ เพราะว่าโช้คอัพชุดนี้นะครับ กับสปริงเขาเซตมาใหม่ให้เป็นตัว monotube แล้วมีตัวแรงดันในระบบโช้คเยอะกว่าเดิมครับ แต่พอแรงดันเยอะเนี่ยครับมันจะมีเรื่องความแบบ ตึงๆหน่อย ถ้าใครที่ไม่ชอบความตึงนะครับ อาจจะไม่ค่อยปลื้มกับโช้คเดิมเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าที่ใครชอบความตึงนะ ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคโช้คมันโอเคกว่าตัวแบบตัว standard ทั่วไป พวกรอยตะเข็บรอยอะไรพวกนี้ครับก็ยังรู้สึกได้อยู่เหมือนเดิมครับแต่รู้สึกว่าไม่ได้ดีดแรงมากเหมือนกับตัวโช้คปกตินะครับที่ติดมา เวลา การแบบเจอหลุมหรือเจอแบบรอยต่อที่แบบสูงๆเนินๆหน่อยครับท้ายก็จะมีการแบบ สะบัดออกนิดหน่อยเป็นปกติครับเพราะว่ารถในกลุ่มนี้มันจะมีแพน touch bar อยู่แล้วครับซึ่งไอ้แพน touch bar นี่แหละมันจะทำให้แบบจังหวะบางจังหวะที่เราโค้งไปหรือทางแบบต่างระดับที่สองข้างไม่ได้ลงพร้อมกันเท่าไหร่ครับมันทำให้แบบท้ายมันออกอาการดิ้นๆซึ่งอันนี้ปกติ เดี๋ยวถ้าติด zlink ไปอาการนี้หายครับ เราจะจำเรื่องคอสะพานนะครับ จริงๆผมว่าก็เก็บอาการได้ดีกว่ารุ่นอื่นๆนะรุ่นอื่นใน Fortuner ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตัวแบบ Fortuner ตัวธรรมดานะครับตัว Leader เองหรือตัว Legender เองผมว่าเฮ้ยตัว GR เก็บโอเคเลย ก็ถือว่ายังอยู่นะหลังอยู่แต่ว่ามันจะมีการออกๆนิดๆ
เมื่อทดสอบก่อนการติดตั้งชุดช่วงล่างใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการติดตั้งครับ ตอนนี้ก็เอาขึ้นหอยครับ อย่างที่บอกคันนี้ยังใหม่ๆเลยครับ ช่วงล่างเดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลย ลูกค้าไม่ปลื้ม ก็เลยยกชุดใหญ่กันเลยครับ
นี่ก็จะเป็นช่วงล่างด้านหน้าเดิมๆนะครับ ก่อนที่จะอัปเกรดใหม่ นี่ก็เป็นโช้คสปริงเดิมนะครับ จาก ตัว GR นะครับ ก็เหมือนจะกระบอกตรงนี้เหมือนจะใหญ่ขึ้นกว่าตัวปกตินะ เพราะว่าเป็น monotube ด้วยละครับ มันมีความใหญ่ขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็ตัวเบรกนะครับ ถ้าเป็นตัว GR มันจะมีเนี่ยเพจติดมาให้เพจเนี้ยเพจยังไม่เห็นอันนี้เพจ ส่วนนี้จะเป็นช่วงล่างด้านหลังนะครับ เดิมๆก่อนที่จะทำการอัปเกรดนะครับ ก็จะมีตัว นี่ครับโช้คอัพ ตัวนี้เป็นระบบ monotube นะที่เขาบอกแล้วก็เป็นสปริงครับตัว GR ก็เป็นสปริงดำนะครับแล้วก็เป็นสปริงแดง แล้วก็มีตัวแพน touch bar อยู่ด้านหลังครับ ก็ที่เห็นชัดๆเลยเบรกแดงครับ ประมาณนี้นี่คือช่วงล่างเดิมๆนะครับ ของตัว Fortuner ตัว GR Sport นะครับ สำหรับการเลือกใช้โช้ค strut นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญและต้องเช็คดีๆ ก็คือตัว strut มันครับ เพราะว่าบางครั้งตัว strut มาเนี่ยมันจะมีผลต่อความสูงของตัวรถ ซึ่งตัว strut ครับมันอยู่ตรงระดับฐานเดียวกับสปริงครับ ถ้าเราวาง strut ต่ำไปใช่ไหมครับรถก็จะเตี้ย ถ้าเราวาง strut สูงขึ้นมันก็จะสูงครับ ซึ่งถ้าเราต้องการความสูง standard เราต้องวัดเรื่องระยะความสูงให้ได้เท่ากับของเดิม ไม่งั้นนะครับ จะเกิดความสูงหรือความเตี้ยผิดเพี้ยนจากเดิมครับ อันนี้คือโช้ค strut นะครับ คือโช้คที่สามารถปรับความสูงความเตี้ยของตัวรถได้
เทียบตัวสปริงใหม่กับสปริงเก่านะครับ ตัวสปริงใหม่จะมีความช่องว่างนะฮะระหว่างขดที่ถี่กว่า มันจะได้ให้เรื่องความนุ่มนวลที่มากกว่าด้วยครับ ส่วนนะครับโช้คอัพเดิมโหผมบอกเลยว่า ผมกดเองนะเอาตัวขยมกดไม่ลงจริงครับ คือแรงดันในกระบอกมันเยอะมาก อันนี้คือก็เป็นส่วนหนึ่งของความแข็งครับ ก็เป็นการใช้โช้คอัพนะครับ เพื่อมาเขาเรียกว่าค้ำหรือมายันตัวน้ำหนักรถไว้นะครับ เมื่อเราประกอบตัวโช้คอัพใหม่กับสปริงใหม่เข้าด้วยกันแล้วนะครับ ก็จะเอามาติดตั้งกับตัวรถต่อไปครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยครับโช้ค YS Z Series กับสปริง Mono SS ส่วนด้านหลังนะครับเราก็ติดตั้งตัวสปริงนะครับเข้าไปตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ตัวพอดีเป๊ะ แล้วก็โช้คอัพครับจาก YS โช้คอัพตัวนี้นะครับ ดูกระบอกมันใหญ่ดูตัวมันใหญ่แต่น้ำหนักมันเบามากเลยนะ เพราะว่าเขาใช้วัสดุเดียวกับอากาศยานครับ ที่ YS บอกซึ่งเบาจริงๆเบากว่าคู่แข่งหรือแบรนด์อื่นในระดับเดียวกันครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็จะกำลังติดตั้งตัว Z-Link นะครับจาก S.T.B Power อย่างที่บอกคันนี้ต้องการคอนเซปต์ความนุ่มนวลแต่ก็ใช้งานได้ดีครับ แน่นอนครับวันนี้เราจัดโช้คสปริงที่ได้เรื่องความนุ่มแล้ว Z-Link ต้องเข้าแล้วครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราประกอบตัวแขนจับซ้ายขวาเข้าไปกับตัวรถเรียบร้อยครับกำลังสร้างหมุดเชื่อมอยู่นะครับ ซึ่งตำแหน่งของหมุดเชื่อมนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความสูงรถระยะยุบที่เหลือครับ เพื่อจะกำหนดจุดเชื่อมออกมา ตอนนี้ก็กำลังทำแบบนะครับ เพื่อจะสร้างฉากรับแรงนะครับ เพื่อให้มันออกมาได้พอดีและ เข้ากับตัวตำแหน่งที่เราสร้างขึ้นครับ แต่ก่อนที่จะได้ตำแหน่งมานะครับ มันต้องมีการดึงนะครับ วัดเพื่อให้ตัวล้อนะครับ เข้ามาอยู่ใน center ไม่งั้นนะครับ มันจะมีการล้นซ้ายและล้นขวาครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งตัว Z-Link นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นบอลจอยนะครับ สีดำแบบเชื่อมกับเสื้อเพลา คันนี้ป้ายแดงเอารถ2วันเชื่อมเลยครับ ไม่สนใจ จริงๆก็มันดูแลรักษาง่ายกว่าครับ ให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า แล้วก็ราคาถูกกว่าด้วย เป็นไงครับ เสร็จแล้วออกมาดูดีนะ กลืนกลมกลืนและใช้งานได้ดีด้วยครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้งเซตที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ โดย feeling แรกที่เริ่มขับออกมาเลยนะครับ หลังจากติดตั้ง อาการดีดครับเรียกว่าอาการดีดอาการดีดคือการที่มันสปริงมันคืนตัวครับ มันน้อยลง พวกรอยต่อเนี่ยคอสะพานรอยต่อแบบถนนคอนกรีตรอยต่อบนสะพานครับ มันมีอาการที่สะเทือนขึ้นน้อยลงครับ พูดง่ายๆว่าได้ความนุ่มนวลมากขึ้น เพราะว่าคอนเซปต์ของรถคันนี้นะครับ ลูกค้าเองก็บอกเราอยากได้ความนุ่มนวลมากขึ้น สิ่งที่ได้มาคือความนุ่มนวลที่ได้มากขึ้นจริงๆครับ แต่เดี๋ยวเราจะทดสอบกันตอน การจ้ำคอสะพานจ้ำเนินสูงๆนะครับ แล้วก็จังหวะการเข้าโค้งแรงๆ การโยกรถ การหักคุมรถในภาวะฉุกเฉินครับค่อนข้างคุมได้ง่าย การดึงรถกลับมามันจะไม่มีการแบบเฮ้ยโยกไปโยกมาจนแบบเรา control รถได้ยากครับแปลว่าการโยกรถนะครับ มันจบรอบไวขึ้น เราดึงกลับมาปุ๊บในจังหวะที่มันฉุกเฉินจริงๆ หรือว่าเฮ้ยมันกระทันหันรถมันจะคุมง่าย มันนิ่งมากขึ้นครับ การลงคอสะพานมามันปุ๊บเดียวแล้วมันก็หยุดเลยครับ มันไม่มีการแบบดิ้นออกหรือท้ายแบบสะบัดออก โดยปกตินะครับ เวลาเราขับรถมาด้วยความเร็วใช่ไหมครับ แล้วจับขึ้นไปบนเนินหรือคอสะพานเงี้ย ลงมาปุ๊บมันจะมีการสะบัดออก แต่นี่ลงมาปุ๊บนิ่งไปต่อได้เลย โดยรวมนะครับ หลังจากการปรับปรุงช่วงล่างไปแล้วนะครับ คือโช้ค YS ตัว Z Series นะครับ สปริงจาก Mono S แล้วก็ตัว Z Link รุ่น Ball Joint ของเรานะครับ ผมมองว่าใครที่ชอบความนุ่มนวลนะครับ แต่ก็ยังขับรถแบบไม่ได้เรียบร้อยมาก มีความสนุกในการขับรถอยู่ ผมว่าเส้นนี้โอเคเลยนะ ในงบประมาณอยู่ประมาณ 60,000 กว่าๆตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเมือง การเดินทางไกล การนั่งกันหลายคน ผมมองว่าแค่นี้น่าจะจบเลย เนียนๆ สวยๆ ครับจ้ำขึ้นเนินลงหลุมอะไรเงี้ย รถมันนิ่มไม่แบบตึงตังไม่กระแทก เพราะว่าบางคนนะครับโอเคขับดีก็จริง แต่ว่าเลือกใช้โช้คหรือสปริงที่แข็งเกินไป มันขับดีแต่มันนั่งไม่สบาย หรือบางครั้งทำให้มันนั่งสบายเกินไปจะเกิดปัญหาคือเวลาขับด้วยความเร็วหรือเดินทางไกลนะครับ มันจะมีอาการแบบคุมรถยากแล้วก็ยวบยาบ ชุดนี้นะครับกำลังดีพอดีเลยแหละ ใครนะครับอยากได้ชุดประมาณนี้ ทักมาครับ เดี๋ยวเราจัดให้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า Fortuner ตัว GR คันนี้นะครับ ลูกค้าอย่างที่บอกให้โจทย์เรามา เราก็ทำตามโจทย์เป๊ะๆเลยครับ ก็ได้ถึงตรงตามความต้องการลูกค้าเลย คันนี้ทรงเดิมดูเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ ปรับปรุงแค่ช่วงล่าง เครื่องไม่ได้ทำนะครับ เกียร์ไม่ได้ทำช่วงล่างล้วนๆโช้คสปริงแล้วก็ Z-Link รุ่น Ball Joint ครับ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ยังทรงเหมือนเดิม สิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือใช้งานดีขึ้น นุ่มนวลขึ้น คนขับก็คุมรถง่ายครับ ในภาวะฉุกเฉินเอ่ยการจ้ำคอสะพาน การจ้ำเนินดีขึ้น ถ้ามีคนนั่งแถวหลัง นั่งแถวหลังก็สบายขึ้น ไม่เวียนหัว เดินทางสบายครับ ใครนะครับ เป็นสายครอบครัว สายเดินทางสบาย แต่ก็ได้ performance อยู่ ผมแนะนำว่าเซตนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ใครสนใจเซตประมาณไหน อยากให้เราจัดอะไรให้ บอกได้ครับ เราจะจัดให้ตรงตามความต้องการลูกค้าให้ได้มากที่สุด ผมไม่รับประกันหรอกว่ามันจะ100%แต่ผมมั่นใจว่ามันได้มากกว่าที่มันจะเป็นแน่นอนครับ
สำหรับใครที่สนใจชุดนี้นะครับ ราคาทั้งหมด ตามนี้เลยครับ request มาเลยครับว่าอยากได้ชุดนี้ สอบถามลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกขับคนละเรื่องเลยครับ ดีกว่ามาก นิ่งกว่าเดิมและก็นิ่มกว่าเดิมด้วยครับ อย่างที่บอกครับ อยากได้นุ่ม อยากได้นิ่มมาเลยครับ zlink จาก S.T.B Power ช่วยคุณได้อย่างแน่นอนครับ